สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ นี่ก็บ่ายสามโมงกว่าๆนะคะ ระหว่างที่นั่งนะคะ พัก พักแดดอยู่ในร่มต้นไม้ ย่าภาก็ใช้เวลานะคะ ให้เป็นประโยชน์โน่นนะคะ ถอนหญ้าออกจากข้าวพ่อแม่พี่น้อง หญ้าหลายขนาดบ่ยาย หญ้าเขานะหลายขนาดบ่
หอยอะไรเหรอเนาะ มันก็แพง
คือโซ่ท้ายแท้มือนี่ คือโซ่บั้นท้ายแท้วะ อันที่มันห่างกระโยดกระเยนนั่นจะได้เอามาซ้ำไม่บ่นั่น แม่
เออก็ลกหญ้าออกมันระหว่างหักกันลก ไปเสียบใส่
โลกมอง โลกมองมันทีๆเนาะซ้ำเนาะนี่เนาะ มองมันทีๆนี่นะซ้ำ อืม มองใดมันห่างๆเขากะ ถอนหญ้าออกแล้วเขากะถอนมองที่มันทีๆไปซ้ำ เห็นแต่อันประมนเมื่อวานนี่เห็นเพิ่นนั่งถอน เพิ่นจะมาซ้ำมองนี่ละมั้ง
ตามกัน
เพิ่นจะมาซ้ำมองนี่ละมั้ง มองที่มัน
บ่แม่นหยังเลยมันหญ้าดิ
ฮะ
บ่หญ้าปนดอกแต่ว่าลก
เออหญ้านั่นแหละนี่หญ้านี่น้อยอันนี้
ตอนหมอง
หญ้านี่น้อยแหละปนน่ะแม่
มันก็ติดกันตัว
เออ
เหงามันก็จับ
ก็แม่นอยู่หญ้ากับเขามันก็พิษกันอยู่ เออ
หญ้าบ่เห็น เออเออตา
คันแม่นเฮาคันแม่นเฮาถอนได้เนี่ยมันก็สิเข่านี่ก็สิทางจวดๆขึ้นได้เด้นี่
ไม่ก็ได้มันก็ทางตัวเนาะ
เอาปุ๋ยมาใส่เนาะ โอ้พ่อแม่พี่น้องเลย ลอกนี่เป็นปลาอ่อนเด้อเป็นคนหวานพ่อแม่พี่น้องก็สิมีหมองที่หมองห่างเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่เบิ่งเลยค่ะ ฝีมือปลาอ่อนนี่ลอกนี่จำได้ เบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเลย อืม อันนี้คือหน้าหน้าขาวหวานเนาะพ่อแม่พี่น้อง ปลาอ่อนก็เพึ่งเพึ่งลองลองเฮ็ดเบิ่งปีนี้เด้อ เป็นปีที่สามพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ย่าพา เห็นหญ้าแล้วก็อดที่จะถอนไม่ได้ ระหว่างนั่งพักนะคะ นั่งพัก ฝนบ่ตกสองสามมือแห้งกระแดงเลย ดินขี้หิน เบิ่งเอาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเขากำลัง กำลังเขียวกำลังงามแม่ มันคือเป็นหม่องเขียวหม่องบ่เขียวสนะแม่เขา
ก็แล้ว ก็จังสิตัวเขา
บ่ ถ้าแม่นเฮาถอน
มันมีหนักมันก็เขียวเลย
ถ้าแม่นเฮาถอนหญ้าได้นี่ก็สิคักปะโทแล้วนี่ข้าวหวานก็ได้ หมวกมีก็บ่ใส่แม่ใหญ่นี่แดดแฮงร้อนๆอยู่ แดดยามมื้อแลงแหม ถอนอยู่ในห่มต้นไม้พ่อแม่พี่น้อง ห่มต้นไม้นี่เด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งหมวกเพิ่นก็ได้พุ่น สัมภาระ สัมภาระนะคะ สองแม่ลูกถอนหญ้า ออกจากมัน ก็มาพักนะคะพักพักแดดยามแลง ไว้ หญ้า ข้อเข่าคือหักมันสิขึ้นอยู่บ่
ว้ายก็ขึ้นแล้วเนาะ
บ่ <laughs> ถอนหญ้าออกจากเข่าประเทศข้อเข่าหักว่ามันก็จะขึ้นอยู่อ๋อ
มันก็เงื่อนสิ
บ่ นึกว่ามันข้อเข่ามันหักแล้วมันจะบ่ขึ้นสิห่วย บ่เป็นตาให้ข้อมันหักได้หวะ ย่าบอกว่าเดี๋ยวมันก็ขึ้นนะคะ บอกว่าข้าวมันมันยืนนะคะมันยืนมันยืนเพิ่นว่าผู้เฒ่าเพิ่นว่าเนาะผู้เฒ่าเพิ่นว่า เขาจังได้จังใดก็ยืนคักเพิ่นว่า อืม ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะข้าวนาหวาน
นกหนามเสีย
อันนี้ล็อกนี้เป็นข้าวปะออนหวานล็อกนี้นะคะ
งอะไร มันขาด มันตกใส่
ก่อนก็ขอบคุณนะคะดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ข้าวกำลังเขียวงามนะคะคุณ เอฟ ซี คันแทนาก็ยังเป็นป่าอยู่เลย เดี๋ยวป้าออนว่างๆนะคะว่างๆป้าออนก็จะเอา มีดนะคะมีดโต้นะคะมีดโต้ มีดด้ามยาวเนาะที่ปู่ผ่องมอบให้นะคะ ป้าออนก็จะมาปลายปลายนะคะ คันแทนาที่มีที่มีหญ้าโน่นนะคะคุณ เอฟ ซี ตอนนี้ก็ยังมีงานเยอะค่ะ
ก็มีหมองมัน ของโน้นยังเขียว
ก็ งานถอนหญ้านะคะถอนหญ้า
โอ้
เข้าร่มแล้ว
มันแห้ง
ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน
ปวดจูด ยำพุทธวันดวงมันมันบ่เห็นละกี่บ่
เออ เสียมเจ้าบ่เห็นตะกี้ล่ะข่อยเห็นอยู่ในอัน อยู่น้ำปลาอ้อยพี่ทางห้องน้ำพี่ แต่ว่าคืออยากลุดแล้วแม่ตอกมันเข่าแน่นๆแน่ด้ามมันน่ะ ด้ามมันอยากลุดแม่ ข่อยเสียหญ้าเมื่อกี้นี่มันอยากลุด
โอ้กระยามันเลยเนาะมันร้อน
เออ หาหลิมตอกใส่แน่ โอ้ หญ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แห้งคักแม่ ฝนบ่ตกสองสามมื้อนี่แห้งแห้ง หน้าก็ได้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โลงมันก็ไม่เป็นหยานครับบัวแล้วจะลุกเล่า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  ลุกง่ายอยู่มีน้ำ หญ้าดอกบ่มันมันท่วมเขาแล้วบ่อยู่อัน
ทางใต้เหรอ
ทางใต้
บ่ได้ในลงเขาไปเบิ่งเลยแม่เอ้ย มัวแต่งมกับอันหญ้าอันมันอยู่
นั้นขึ้นไปแล้ว มันก็ไปโลกออก